สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่อยู่กับแม่หมออยู่แล้ว แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการ support จากเพื่อนๆจริงๆ เพราะการที่เพื่อนๆเข้ามารับชมแม่หมอนี่แหละเลยทำให้แม่หมอมีไพ่ใหม่มาหลายๆหลายๆรอบ อันนี้ก็จะเป็นไพ่2สำรับที่สั่งมาจากร้านคุณดีมเมจิเชียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องให้พักก่อน เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย แล้วก็เลย นำมาขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้แม่หมอ มีไพ่ใหม่ๆในทุกๆคลิป ในทุกๆทุกวีคเลยด้วยซ้ำ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการสนับสนุน ทุก Super Thanks ทุกๆการมาลงเรียน เลยแม่หมอจะต่อยอด และก็ นำความรู้ที่ตัวเองมีมาสื่อสารได้อย่างเต็มที่ จะทำทุกอย่างด้วยใจที่ปรารถนาดี แล้วก็ด้วยรักและเงื่อนไขนำทาง วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อคลิปค่ะ มาขอ ไพ่ ขอสำหรับนี้ละกัน ในการอ่านไพ่ในวันนี้ แม่หมอไม่มีหัวข้อคลิป วันนี้คือ โล่งๆเลย โล่งๆ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบหรือรับชมเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน แม่หมอขอเช็คพลังงานก่อน ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆ และก็ ขอให้ไพ่ได้ให้ ประโยชน์มากที่สุด ในการให้คำตอบกับเพื่อนๆไป ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ higherself ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้หัวข้อคลิปจะเป็นหัวข้ออะไร 10 ถ้วย คนที่เกิดธาตุน้ำได้กรกฎพฤศจิกมีน 10 ถ้วยมาแล้ว แปลว่าคุณพบความสุขแหละ ไม่ว่าจะความสุขในครอบครัวคนรัก ลูกๆ รู้สึกว่าได้รับพร มีคนได้ขออะไรไปไหมคะ คุณได้รับพร ผ่านมาแล้ว มันมีบางอย่างที่คุณคิด ที่ติดอยู่เนี่ย ความขัดแย้งไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะ ขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งกับเสียงตัวเอง ขัดแย้งกับจิตของตัวเอง Judgment การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ The Fool คุณปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วว่า คุณได้รับ ตาที่3คุณเปิดแล้วค่ะ การรู้แจ้งเห็นจริง การมีสติปัญญา การอยู่กับปัจจุบันขณะ จิตตื่นรู้ ได้รับการ support จากเบื้องบนครูครูบาอาจารย์ ได้ผ่านกระบวนการ เป็นคนที่ปฏิบัติ เป็นอิสระอะ พลังงานวันนี้ 1ไม้ 1ดาบ กำลังตัดสินใจทำอะไรอยู่คะ เป็นคนที่มีความรู้ มีทักษะ มีภูมิปัญญา มากมาย 5 ถ้าเพื่อนๆที่ศึกษาด้านไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ของเรา ก็จะรู้เลยว่าหมายเลข5 แต่ละธาตุก็จะมีนัยยะ ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว มีนัยยะที่สามารถรู้เท่าทันสภาวะนั้นๆ ขัดแย้งในงานของตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นงานอะไรสักอย่างที่ต้องมีไฟในการทำ ขัดแย้งกับงานที่ทำ ภารกิจทางจิตวิญญาณไหมคะ King of Wands ไหน คนที่เกิดในราศีสิงห์ได้ ธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนูได้ ธาตุดินได้ พฤษภกันมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุมก็ได้เช่นกัน ตอนนี้กลับเข้ามาแล้ว กลับเข้ามาแล้ว สร้างมั่นคงในจิตใจ เป็นคนที่ปฏิบัติ เพื่อนๆเป็นใคร คนเน้นในชาวลัคนาราศีสิงห์ ในสิ่งที่แม่หมอเห็น มีไฟ มี passion เป็นคนที่ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เป็นคนที่ศึกษา หลายๆศาสตร์ เป็นคนที่ชอบหิน อเมทิส ตื่นรู้แล้วอะศึกษาปฏิบัติ บางคนฟัง ดร.โจ ดิเพนซ่า เป็นคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูด มีสมาธิ ที่ขัดแย้งคือ เหมือนได้รับสายสัญญาณจากจักรวาลมา แต่ต้องการความชัดเจนในสิ่งที่ทำ และสิ่งนั้นอะมันมาหลายอย่าง เวลาที่จิตเปิดกว้าง รับรู้ใช่ไหมคะ จักรวาลก็จะส่งสายมาเยอะๆ สายนี้ที่นี่ก็คือข้อมูล คือสัญญาณนั่นแหละ สารจากเบื้องบน จะมาจากใครได้บ้างล่ะ Higher Self ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บรรพบุรุษ หรือจะเป็น Archangel เทวทูต ผู้ปกปักรักษาเพื่อนๆ ที่จะมาใน Angel Number หรือ ขนนก สายรุ้ง พร เพื่อนๆกำลังได้รับพร ในสิ่งที่เพื่อนๆขอ เพื่อนๆขอในการเข้าถึงจิตวิญญาณภายในไหมคะ ขอเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในและรู้ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ วันนี้คุณจะได้รู้ค่ะ สัมผัสได้เป็นแบบนี้นะ 1188 1155 ประมาณนี้ในเลข Angel Number ที่แม่หมอสัมผัสได้เลย 1155 เหมือนมีอะ8 3 ตัว 8 3 ตัว 15 15 1188 1818 อันนี้เป็นข้อความย่อยๆย่อยๆที่เชื่อว่าพอผลสุดท้ายเพื่อนๆจะ รู้ว่าข้อความไหนที่เป็นของเพื่อนๆจริงๆค่อนข้างมีเยอะแต่สภาวะมันจะไม่ได้ต่างกันไปเยอะค่ะเวลาเราเจอ Angel นะคะให้ search Google ได้เลยก็จะได้คำตอบหรือในช่อง YouTube มันจะมีบางข้อความหรือทั้งหมดที่เป็นของเพื่อนๆ มันจะรู้สึกว่าจี๊ดไปที่หน้าอกอะค่ะแล้วก็สัมผัสได้ถึงบางคนตึงที่จักระที่6ตาที่3หน้าผากนะคะ แล้วเราก็จะรู้ได้เลยว่านี่คือสัญชาตญาณของเรานะบางคนก็ขนลุกขนพองกับสัญชาตญาณที่ได้ประมาณนี้ ในสิ่งที่แม่หมออยากบอกแล้วก็นี่คือตัวเลขที่แม่หมออยากจะให้เพื่อนๆรู้ กลับมาเชื่อมต่อกับภายในกลับมาฟังสัญชาตญาณภายในอาจจะขัดแย้งไปบ้างทางภารกิจทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็กระบวนการการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณคนที่เข้ามาในคลิปนี้เป็นคนที่ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณแล้วอย่างแท้จริง แม่หมอจะ กลุ่มหมายเลข5ก่อน มันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเลข5สำหรับแม่หมอคือการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและเลข1คือการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณเริ่มมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตคุณเชื่อมั่นในตัวเองไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาขัดขวาง คุณในทุกกรณี มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าตัวคุณเองปรารถนาสิ่งใดและเสียงเรียกร้องจากภายในของคุณสิ่งสำคัญขอให้คุณมองโลกในแง่ดีเพียงเท่านี้คุณก็จะพบการเปลี่ยนแปลง นี้มาเพื่อคุณ และจะเป็นไปอย่างราบรื่นเห็นไหมไม่มีใครอนุญาตนอกจากตัวเพื่อนๆเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแบบรวดเร็วที่เป็นในทางบวกอาจจะมีบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติซึ่งอาจจะตีความได้ว่าไม่ดีขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามานั้นเพื่อการเติบโตในทุกด้านเพื่อเตือนคุณให้เริ่มควบคุมชีวิตด้วยตัวคุณเอง หยุดพึ่งพาร่มเงาของผู้อื่นแล้วสานฝันของคุณด้วยการลงมือทำจริง ใช้แรงบันดาลใจที่คุณมีเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ชัดเจนมาก ใช้แรงบันดาลใจที่ตัวเองมีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งใน passion ของตัวเอง เนี่ย คุณจะได้ค้นพบภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ คนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ หลังจากนี้ให้ฟังเสียงให้ฟังสัญชาตญาณดีๆ คุณจะ เข้าถึงได้ยังไงล่ะ แม่หมอสัมผัสได้ถึง คุณจะต้องนิ่งก่อน จะนิ่งได้ยังไง สูดลมหายใจลึกๆค่ะ ปฏิบัติ นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย ทำโยคะ ฟังคลื่นเสียง นิ่งสงบให้ได้ ตามจริตที่เพื่อนๆถูกจริตอะ รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าทำสิ่งนี้แล้วมันนิ่ง บางคนฟังเพลงถึงจะนิ่ง ก็ฟัง เพราะมันเป็นการไปจดจ่ออยู่กับเสียงเพลง เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงเอง มันจะนิ่งไปเอง มันจะนิ่งไปเอง บางคนสวดมนต์แล้วนิ่งก็สวดมนต์ บางคนอยู่กับหิน ทำสมาธิกับหิน วางหินไว้ในมือแล้วทำสมาธิก็ได้ ไม่มีถูกไม่มีผิด เราจะได้เติบโตไปในแบบที่เป็นของเรา ไม่ใช่ใครมาบอกว่าทำสิ่งนั้นแล้วมันเกิดผล อ้าวเราก็ฟังได้ เราก็เรียนรู้ได้ แต่เรามาใช้แล้วเกิดผลกับเราไหม เราก็ต้องมาตระหนัก ตรงนี้อีกทีนึง อ่ะ แม่หมอขอ 1818 ตัวเลขแห่งการยกระดับและความอุดมสมบูรณ์นั้นได้หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นั้นได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในชีวิตคุณหมุนเวียนเปลี่ยนไป เข้ามาในรูปแบบจงอยู่ในวิถีของคุณมีศรัทธาและวางใจเชื่อมั่นในทักษะของตัวเอง จงใช้ทักษะและภูมิปัญญาที่คุณมี โอกาสที่งดงามจะปรากฏอย่างเด่นชัดแน่นอน 1188 เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ ผลตอบแทนที่เป็นกระแส เวียนทางการเงิน ของสิ่งใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณกำลังได้รับความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตัวคุณเองในอนาคต คุณต้องรับผิดชอบต่อรายได้และมั่นใจว่านำมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จักรวาลและผู้พิทักษ์ของคุณอยู่ข้างคุณเพื่อสนับสนุนคุณเสมอ และ 888 888 เห็นไหมคะ ตัวเลข 8 8 8 และ 8 คุณมีภูมิปัญญาอันสูงส่ง และพร้อมสำหรับการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารที่คุณได้รับ จะเป็นเฉพาะข้อมูลที่มีความจำเป็นสำหรับคุณเท่านั้น คุณได้รับโอกาสในการเป็นนัก สร้างฝันให้เป็นจริงได้อย่างรวดเร็ว เส้นทางที่คุณกำลังเดินไปตามความฝันนั้น ปราศจากอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวาง คุณจึงสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด พลังงานใครคะ ดีใจด้วยค่ะ คุณได้รับการ support จากจักรวาลใบนี้ ใครเนี่ย แล้ว10ถ้วยนะ ทั้งพร ทั้งความสุข เมื่อมีความสุขปิติ เท่ากับคุณอยู่ใน vibration สุขบวกแล้ว แล้วพอคุณได้อยู่ใน vibration สูงๆอ่ะ คุณจะได้ช่วยผู้อื่นด้วยรักไร้เงื่อนไข และคุณจะ manifest ได้เยอะมากๆ อยู่ในคลื่นของกฎของจักรวาล นั่นคือคลื่นของมิติที่5ค่ะ ที่คุณอยู่เนี่ย ตอนเนี้ย ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วย แม่หมอก็ดีใจ เพราะว่าแปลว่าคุณผ่านทุกๆบททดสอบมาเยอะมากมายแล้ว 6ดาบ 6ดาบ ไปข้างหน้าค่ะ ตัดสินใจไปข้างหน้า สิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เรียนรู้อยู่ ให้นำกลับเข้ามาใช้ เฉิดฉายโชว์ศักยภาพที่เพื่อนๆเคยมีอยู่ ดึงศักยภาพที่เพื่อนๆมีออกมาใช้ เอาออกมา ปฏิบัติ เอาออกมาใช้ให้เกิดผลจริงอะ สิ่งที่เพื่อนๆไปเรียนรู้มา ความรู้ที่เพื่อนๆมี องค์ภูมิปัญญาที่เพื่อนๆมี จะได้นำออกมาเฉิดฉายค่ะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้ คุณจะได้เอามาต่อยอด อีกหลายๆอย่าง หลายๆด้านในชีวิต จงเผชิญหน้า ก้าวไปข้างหน้า อดีตคือบทเรียนค่ะ บทเรียนทำให้เราเติบโต มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรค่ะ อย่าไปยึด อย่าไปยึด แค่รู้สึกนี้ พอเราเอาความสิ่งที่เราเรียนรู้มากลับมา อย่าไปยึดในความว่างในปัจจุบัน อย่าไปยึด จงเรียนรู้และก้าวไปข้างหน้า คุณจะได้ก้าวมุ่งทะลุไปข้างหน้า คุณจะได้ก้าวไปสู่ vibration หลายๆพลังงาน คุณจะต้องได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมาย อย่าอยู่กับที่ จงก้าวไปข้างหน้า ไปตั้งแต่6ดาบแล้ว ให้โยกย้ายให้ไป ก้าวไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันมีอะไรที่ท้าทายเยอะแยะมากมาย อย่าไปกลัว ความกลัวเป็น vibration ต่ำๆ ที่ทำเพื่อนๆออกไปไม่ได้ จงก้าวไปค่ะ เจเจ เข้าใจแล้วเนี่ย คุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูด แล้วคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าสภาวะคุณเดินมาอย่างนี้นะ ถ้าจิตนึกคิดสิ่งใด ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เพราะการกระทำคุณเปลี่ยน เพราะการกระทำคุณเปลี่ยน เส้นทางชีวิตคุณเปลี่ยน มันจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆ เป็นคนคุมหางเสือ คุณจะให้ลมเปลี่ยนทิศไปที่ทางไหน อยู่ที่เพื่อนๆเลย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปกลัว คุณอยู่กับลมหายใจตัวเองเข้าออก ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ ชีวิตนี้คุณเป็นคนกำหนดจิตวิญญาณนี้ให้คุณมีเสรีในการเลือกใช้ชีวิต เพราะคุณทำตาม เสียงภายในแล้ว เป็นคนที่อยู่เหนือโชคชะตามากๆอ่ะ นี่เห็นไหม ผลสุดท้ายไพ่ใบนี้ก็ขึ้นจริงๆ อย่าไปยึดในความนิ่ง ในสิ่งที่แม่หมอเห็นหนึ่งนะ อย่ายึดในความนิ่ง คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณได้รับ คุณประสงค์ นั่นคือทรัพย์ ทรัพย์กำลังมา ทรัพย์กำลังมา นั่นคือสิ่งที่แม่หมอเห็น ทรัพย์กำลังมา อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว จงกล้าตัดสินใจ จงกล้าทำ จงกล้า take action จงกล้าลงมือ นี่คือภารกิจของเพื่อนๆค่ะ ปล่อยวางความรู้สึกเดิมๆค่ะ ปล่อยวางอะไรที่ เราไม่สามารถแก้ไขได้ ทุกๆอย่างมันเป็นไปตามวาระ จงจุดประกายไฟตัวคุณเองค่ะ คุณมีดีกว่าที่คุณคิด จงโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา จงเฉิดฉาย ความเป็นตัวคุณออกมาสู่โลกภายนอกใบนี้ จงเฉิดฉาย ความเป็นคุณ คุณจะได้รีเบิร์ตเกิดใหม่ คุณเป็นสเต็งค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอ่อนโยน บางคนเป็นผู้นำ แม่หมอใช้คำว่านี้ คุณเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณอย่างแน่นอนอยู่แล้ว และคุณมีใจที่พร้อมช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย บางคนบางท่านมาใช้ทักษะในการทำสมาธิมาช่วยเหลือผู้คน บางคน ใช้คลื่นเสียง ขัน หรือว่าเป็น หลายๆอย่าง แม่หมอก็กลัวพูดชื่อผิดนะคะ ก็เลยไม่พูดออกมา เชื่อว่าเพื่อนๆนึกภาพออก อย่ากักขังตัวเอง อะไรที่วางได้ก็ให้วาง อะไรที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงก็ได้ก็ให้ ปล่อยวาง เราทำได้เท่าที่เราทำ เราเป็นได้แบบที่เราเป็น เราจะเป็นในแบบที่เป็นตัวเรา คุณจะได้ทำภารกิจทางจิตวิญญาณที่เป็นตัวคุณค่ะ ให้ก้าวออกไปข้างหน้า อะไรที่มันเป็นการเรียนรู้ที่เพื่อนๆเคยเรียนรู้มา ให้นำออกมา จักรวาลชัดเจนแล้วค่ะว่าให้คุณทำอะไร อยู่ที่คุณว่า จะนิ่งฟังเสียงสัญชาตญาณภายในได้มากแค่ไหน มันจะมีมาอยู่แล้วค่ะเดวิล มันจะมีมาอยู่เรื่อยๆ มันเป็นการกลัวคุณบรรลุว่างั้นเถอะ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วคุณจะก้าวผ่านไปได้ อย่าไปกลัวความกลัวเป็น vibration ต่ำๆ มันจะมีมาอยู่แล้ว แม่หมอแค่พูดให้คุณ รู้ไว้ว่า มันเป็นเรื่องปกติ ชิวๆไปปล่อยวาง จิตนะคะเกิดดับอยู่ตลอดมันมาเร็วมันไปเร็วเมื่อคุณนิ่งอ่ะมันก็ไป มันก็ดับ ดับเร็ว ดับในที่นี้เท่ากับคุณนิ่งคุณเป็นผู้รู้คุณดูเฉยๆว่าจิตอ่ะมันคิดอะไรอยู่ พอเวลาเดวิลมันมา สานต่อสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตอะไรที่นอนเนื่องเรียนรู้เข้าใจ เข้าใจแล้วนิ่ง ไม่ไปสานต่อและว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จะนี่ มันก็จะไหลไปแต่ถ้าคุณดับสภาวะนี้ก็จะหายไป คราวนี้คุณจะได้เป็นตัวตนใหม่ๆที่นิ่งสงบอย่าไปกลัวค่ะ คุณรู้แล้วว่าคุณนิ่งคุณไม่ได้เฉย แต่คุณเข้าใจ บางทีบางท่านก็ต้องพัก ถึงช่วงพักก็พักมาทำความรู้สึกของตัวเองมารู้กายรู้ใจตน แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอะ คาใจไว้ คุณมีภารกิจคุณรู้อยู่แล้วแม่หมอบอกว่าคลิปนี้คุณจะได้คำตอบ ที่คุณต้องการ ภารกิจทางจิตวิญญาณที่คุณต้องการค้นพบ ผู้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณแล้วคุณมาค้นพบ คุณจะรู้ได้จากภายใน กระแสพลังงานนั้น กระตุ้นคุณอยู่ตลอดเวลา สัมผัสได้ถึง7ถ้วยเมื่อสักครู่มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่คุณจะได้มาทำ แล้วคุณจะพบ ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขทำแล้วเกิด passion ทำแล้วก็ยังทำสิ่งนี้ไม่ใช่แบบ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ยึดไว้ ยังไม่หมอยกตัวอย่างตัวเองยังไม่หมอทำไพ่เปิดไพ่สื่อสารแม่หมอก็ทำไพ่แต่สิ่งอื่นที่ให้ไปทำรอบนอกก็ไปทำตามวัตถุประสงค์ เนี่ยคุณจะได้ทำสิ่งนี้เช่นกัน จะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำอะไรฟังเสียงในหัวใจตัวเองค่ะคุณจะต้องนิ่ง นิ่ง และสิ่งที่คุณจะได้คือความเหลือเฟือเท่าที่มิตินี้จะได้มา มันเป็นความที่คุณไม่ได้ต้องการไม่ได้ปรารถนาหรอกนะ ในพลังงานวันนี้คุณคือรักไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง คุณคือผู้ให้อย่างแท้จริง คุณคือผู้ที่มีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริง คราวนี้พอคุณได้อยู่บนพลังงานที่รักไร้เงื่อนไขอ่ะ คุณไม่คาดหวัง เท่ากับคุณได้ในสิ่งที่คุณได้ให้ออกไป คุณให้องค์ความรู้ค่ะพลังงานของคนวันนี้เด่นชัดคือให้องค์ความรู้คุณเรียนรู้อะไรมาคุณให้สิ่งนั้น บางคนบางท่านยังไม่ได้ให้กลับไปรื้อฟื้นในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็ให้ออกไป จิตใจคุณเมตตามากๆมากๆในสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้ในคลิปนี้แล้วแม่หมอขอไพ่ อีก3ใบเป็นข้อความส่งท้ายคลิปนี้แล้วกันนะคะ ขอข้อความส่งท้าย ใน <laughs> คลิปนี้ มา คุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรไปคะ รอเก็บเกี่ยวเลย คุณจะไปอยู่ในจุดที่ เต็มพร้อมในทุกๆด้าน บางคนบางท่านได้รับมรดก ตั้งแต่9ถ้วย เอ้ย ตั้งแต่10ถ้วยตอนแรกแล้ว คุณมี soul family คุณได้รับพร บางคนได้รับมรดกจากครอบครัว บางคนได้รับสัญญาณจากครอบครัวทางจิตวิญญาณ จากบรรพบุรุษ จงกลับเข้าไปภายใน สิ่งที่ต้องทำตอนนี้เลยก็คือนิ่ง นิ่งให้ได้ อย่าไหวเอน เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เรียนรู้ได้ แต่อย่าลืมปล่อยวาง แค่นั้นเอง อย่าไปยึด อย่าไปหลง อยู่บนความเป็นกลาง balance balance ในทุกๆอย่าง เมื่อคุณเป็นแสงให้กับตัวเองได้ คุณจะได้ส่องแสงให้กับผู้อื่น คุณจะเป็นผู้ที่ถือคบเพลิง แล้วส่งไม้ต่อ ไฟนั้นให้กับผู้คนอีกมากมาย ให้เขาได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง ให้เขาได้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ให้เขาได้เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้คนเดียว คุณจะได้เจอคนที่มี vibration พลังงานคล้ายๆตัวเอง จะสังเกตได้ว่าคุณนิ่งสงบหรือไม่ดูที่รอบข้าง เพราะภายในสะท้อนภายนอกเสมอ ถ้าคุณยังเจอผู้คนที่ แข่งแย่งชิงดี มีความทุกข์อะไรก็ต้องดูว่าสิ่งนั้นนอนเนื่องอยู่ในใจเราไหม มันมีสภาวะนั้นที่ขึ้นมา แล้วก็ที่แน่นอนคุณจะค้นพบ การทำสมาธิที่ถูกจริตของตัวเอง นี่คือสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้ คุณจะรู้ว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วคุณนิ่ง คุณจะได้ค้นพบ คุณกำลังเข้าสู่จุดที่ ใช่ที่สุดในชีวิต เส้นทางที่ใช่ที่สุดในชีวิต สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันขาดหายไปเนิ่นนาน คุณจะรู้สึกว่ามันเต็ม นี่คือสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้ คุณรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง ในสภาวะในตอนนี้ คุณจะได้รับความชัดเจนจากการทำสมาธิ และคุณจะค้นพบการทำสมาธิที่ถูกจริตของตัวเอง นี่คือข้อความที่อยากบอกกับเพื่อนๆนะคะ ดีใจค่ะ ดีใจในทุกๆวันที่ได้ออกมาทำ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอในทุกๆวัน ในทุกๆครั้ง ทุกวิ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ แม่หมอดีใจ แล้วก็ขอบคุณที่ดูดวงเข้ามาดูดวงส่วนตัว แม้จะรอนิดนึงก็รอ ขอบคุณที่ จองคิวล่วงหน้าเป็นอาทิตย์และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณจากใจ แม่หมอมีอะไรให้ขอบคุณอีกเยอะ แต่แม่หมออยากขอบคุณเพื่อนๆมากๆเพราะทำให้แม่หมอได้มีครอบครัว ได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวและเพื่อนๆจะได้ส่งพลังงานอย่างเงี้ยให้กับผู้คนอีกมากมายมันเป็นการรู้สึกดีมากๆค่ะรู้สึกดีมากๆขอบคุณเพื่อนๆที่ไว้ใจมาลงเรียนกับแม่หมอ น่าจะมีพันธสัญญาต่อกัน ขอบคุณมากๆแม่หมอเปิดคอร์สสอนอ่านไพ่ 2,000 แม่หมออยากจะบอกว่าถ้าเศรษฐกิจตรงเนี้ยมันไม่ดีอ่ะก็อยากถ้าอยากเรียนจริงๆอ่ะแม่หมอก็ให้ในราคา 2,222 บาทถ้าคนที่เข้ามาฟังถึงตรงนี้นะคะ แล้ว แม่หมอให้เพราะปกติแม่หมอให้ไปใน 2,888 บาท แต่แม่หมอเข้าใจหลายๆคนที่ทักเข้ามาอยากเรียนแต่ติดหลายๆอย่างแม่หมอก็อยากให้คุณได้เรียนรู้ เพราะเชื่อว่ามันจะไปต่อยอดแล้วคุณได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วคุณได้ไปสร้างอาชีพของตัวเองแล้วคุณก็เข้าใจ อะไรหลายๆอย่างจากการอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ ดีใจแล้วก็ขอบคุณอย่างมากที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอในวันนี้เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ